ทำจิตใจให้มันสงบนะครับให้สงบเพื่อจะได้ ส่งตรงไปถึงวิญญาณของเด็กๆนะหรือว่าทั้งคุณครู ทั้งผู้ที่ล่วงลับไปนี่ ให้เขาจะได้ ถึงอกถึงใจเราว่าใจที่มันสงบไปแล้วมันจะถึง เมื่อกี้นี่ท่านกงสุลใหญ่แล้วก็คุณหมูแล้วก็โยม กล่าวคำไว้อะไรพระก็มีบ้างเหมือนกันนะโยมนะ กลัวน้อยหน้าโยมนะ <laughs> อ่าก็เลยให้ท่านสุมนกล่าวก่อนเถอะพ่ออาตมาจดก่อนมาอย่างดีเลยโยมเอา แล้วเขาจะให้พรทีหลัง อ่ะไปยืนไปยืนจะได้ออกจะรอจะออกทีหลังไปอะไรไปเลยจะออกโทรทัศน์พัดลมไปเลยเลย
นะ ลองลองเท้า
ตามใจโยมไม่ต้องพาตามใจโยม ทำอะไรก็ทำเอาความเอา
<coughs> ก็เป็นคติธรรม ในเรื่องความไม่ประมาทในเรื่องความตายนะก็วันนี้ที่ท่านพระครูท่านได้เตรียมมาแล้วก็ให้อาตมาเป็นตัวแทนคณะสงฆ์ เอ่อเป็นตัวแทนคณะสงฆ์ในการ อ่านคติธรรม <coughs> จากเมื่อตายใครเล่าจะเฝ้าเห็น จากเมื่อเป็นยังมาพบประสบสี มาตัวเปล่าทรัพย์สมบัติที่ไหนมี แม้ร่างกายกายีก็ต้องสิ้นไป บุญและบาปที่เราทำนำสนอง นำเที่ยวท่องหันเหเฉลไหล บุญให้สุขทุกข์เพราะบาปขนาบไป กว่าจะได้มรรคผลดลนิพพาน นาฬิกาเดินเข็มทีละนิด บอกชีวิตจะยังอยู่ไม่ถึงไหน บอกชีวิตว่าจะอยู่อีกไม่ไกล บอกชีวิตให้จำไว้ให้ทำดี นาฬิกาเดินเข็มทีละนิด บอกชีวิตให้ทำดีให้เป็นสี เพื่อสะสมบุญผลบุญบารมี เพื่อสู่ภพภูมิที่ดีเมื่อจากไป อันชีวิตคนเราก็เท่านี้ จนหรือมีคนเราก็เท่านั้น วาสนาคนเราไม่เท่ากัน อันความหมายเท่านั้นที่ทำเทียที่เท่าเทียม อันชีวิตคนเราก็เท่านี้ ตายเป็นผีต้องลงโลงอย่าสงสัย ถึงใหญ่โต ก็ไม่ใหญ่ไปกว่าโลงเมื่อลงนอน <coughs> อันชีวิตคนเราก็เท่านี้ มีชีวีแสนสั้นนักยากอยู่ยั้ง เกิดต้องตายสลายไปไม่จีรัง ชีวิตยังควรสร้างเสริมเติมความดีขอเจริญพร
อ่าก็เป็น คำพูดจากตัวแทนของพระนะโยมเนาะ พระไม่มีอะไรหรอกโยมชวนแต่โยมทำดี <laughs> ถ้าไม่ทำดีโยมก็ทำชั่วแค่นั้นแหละ <laughs> นะโยมเนาะแต่ว่าทำดีแล้วมันสบายใจนะโยมนะวันนี้เราก็มาแสดงออกถึงความดีนะโยมเป็นความดีส่วนตัวนะโยมเนี่ย ให้มีใครจ้างมานั่นนี่มีไหมโยม มีใครจ้างมาไหมไม่มีนะ นี่เขาเรียกว่าความดีจากใจล้วนๆโยมไม่ต้องซื้อไม่ต้องหา นะถ้าอยากซื้อของมันก็ยังไปหาตามร้านนะโยมนะไปซื้อความดีไม่รู้จะไปซื้อที่ไหน นอกจากใจของตนเองนะโยมเรามาด้วยใจวันนี้มา มอบความอาลัยไว้ให้กับเด็กๆให้คุณครูเขาให้เด็กๆที่ยังไม่ได้เกิดนะโยมตายแล้ว นะโยมพวกเราเนี่ยมีชีวิตอยู่ขนาดนี้คุ้มแล้วโยมสบาย ทำดีไปเถอะไม่เสียหายหรอกอาตมาป่ะเนาะ ขอบบุญขอบคุณนะวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์แล้วก็พรุ่งนี้ก็เป็นวันภาวนาพรรษาของพระแล้วโยม นะครับใครจะภาวนาพรรษากับพระพรุ่งนี้ก็เชิญที่วัดนะโยมนะ หรือว่าเชิญที่บ้านก็ได้ก็แล้วแต่โยมนะ
ไปที่ไหนรู้ไหม ไม่รู้ อ่า
อ๋อเดี๋ยวจะพึ่งแซงแซง <laughs> นะต่อไปนี้พระท่านจะจะให้พรเป็นภาษาบาลีนะโยมนะโยมก็ตรวจน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะ ให้ เจ้าที่เจ้าทางเทพเทวดาให้ดวงวิญญาณของเด็กๆเข้าไปสู่สุคตินะโยมนะ ก็จะได้ให้ทุกคนทุกท่านนั้นก็จะได้จองเวรจองกรรมแก่ละกันอีกเลยโยม นะเขาคงมีเวรมีกรรมต่อกันนะนะมันจึงได้เป็นอย่างนี้ แต่ว่ามันก็ต้องมีเหตุมีผลมีที่มาที่ไป แต่ทุกคนทุกท่านก็อย่าไปทำอย่าไปทำอย่างนั้นนะโยมนะ มันเป็นบาปหลายภพหลายชาตินั่นไม่คุ้มหรอกโยม กว่าชีวิตนี้จะได้มาเนี่ยแสนยากแสนลำบากนะครับ อย่างนั้นทำดีไว้ให้การฝากความดีให้กันอาตมาว่าตายไปเขายังถามหานะโยม นะนี่ขนาดจะทำบุญนี่เขาจะให้ขีดชื่อออกเลยดู <laughs> แสดงว่าถ้าความชั่วเนี่ยเขาฝังดินนะโยมจำนะเขาเหยียบนะนะโยม โยมเคยได้ยินคำหนึ่งไหมเขาบอกว่า ถ้าความดีเขาเขียนไว้เป็นแผ่นทองใช่ไหมถ้าความชั่วเขาเขียนไว้หนังหมาใช่ไหม ก็นั่นแหละโยมนั่นแหละ โยมลักษณะนั้นแหละโยม อันนี้ก็ไม่อยากจะไปซ้ำเติมแต่ว่ามัน พลาดไปมันเป็นกรรมเป็นเวรของเก่านะทุกคนทุกท่านก็ให้มีสตินะครับจะพูดจะคิดอะไรนะพวกเราก็มาทำดีแล้ววันนี้ก็ ให้ทุกคนทุกท่านตรวจน้ำนะครับนะรับพรแล้วก็ให้เทวดาประจำตนเองด้วยให้ที่บ้านที่ แถวแถวร้าน ชุมชนชาวไทยเราที่นี่ทุกคนด้วยนะครับที่เขาอยู่นี่ หมายความว่าหมายความว่าเทพเทวดาอารักษ์ที่อยู่ที่นี่นะให้เขาตรงให้ตรงนี้ให้เจริญรุ่งเรืองเป็นไทยทาวเป็นที่สำหรับไปทำบุญสำหรับไปสำหรับคนไทยเดินกินข้าวปลาอาหารพบปะกันนะครับอันนี้ก็เป็นความดีของชุมชนทุกคนนะครับคุณหมูก็เป็นฝ่ายประสานงานติดต่อพวกเราก็มารวมกันนะครับทั้งมีทั้งฆราวาสมีทั้งพระมันถึงจะสมบูรณ์โยม นะพอตายไปไม่พ้นพระหรอกเชื่ออาตมาสินะ นะเดี๋ยววันหนึ่งก็ต้องเจอไม่ไม่เข้าวัดวันนี้ก็เข้าวัดหน้าแหละแต่มาบอก <laughs> งั้นก็รีบเข้าก่อนโยม เนาะเอาตอบนามรับพรโยม <coughs>